โรงเจในจังหวัดจันทบุรีนะคะได้เตรียมนำผักปลอดสารพิษจากโครงการหลวงดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อนำมาปรุงให้เจอิ๋วรับประทานภายในเทศกาลถือศีลกินเจตลอดทั้ง เก้า วัน เก้า คืนครบทั้ง สาม มื้อค่ะ
พ่อครัวแม่ครัวหลายสิบคนภายในโรงเจเม่งหงีต่างตั้งใจหั่นผักบุ้งคัดผักสดล้างผักกาดทำความสะอาดเพื่อเตรียมปรุงอาหารตามหลักโภชนาการต้อนรับเหล่าเจอิ้วภายในเทศกาลถือศีลกินเจเมืองจันทบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทางโรงครัวได้จัดเตรียมสถานที่และทำความสะอาดห้องครัวท่ามกลางเหล่าเจอิ้วร่วมรับประทานอาหารเจตามธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมากว่าร้อยปี โดยจะเปิดต้อนรับเหล่าเจอิ้วร่วมรับประทานอาหารวันละสามมื้อได้แก่เวลา แปดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน
ตอนนี้ทางโรงเจของเม่งหงีเจตั๊วนะครับก็ได้การ เตรียมการพร้อมทุกอย่างแล้วครับเพื่อจะต้อนรับ เจอิ้วทุกท่านนะครับที่จะมาทานเจที่โรงเจนะครับทั้งเรื่องสถานที่ อาหารนะครับความสะอาดสุขลักษณะนะครับ ทุกอย่างนะครับทั้งบุคลากรที่จะคอยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ทานเจได้เตรียมพร้อมแล้วครับนะครับคือของเราเนี่ยจริงๆเราเปิดให้ทานเจตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วนะครับก็คือวันที่เรามีการขึ้นตะเกียงนะครับอาจจะว่าเป็นการเปิดเล็กๆแต่นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับซึ่งจะมีพิธีเชิญองค์หุกโจ้ มาประดิษฐานในโรงเจเพื่อเป็นประธานในการกินเจเนี่ยพรุ่งนี้เราเปิดเต็มแล้วครับก็คือตั้งแต่เช้าแปดโมงนะครับเวลาเที่ยงก็สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งเย็นก็ห้าโมงเย็น
ผักชนิดต่างๆที่เป็นส่วนประกอบหลักในการประกอบอาหารเจของทั้งเม่งหงีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรีบวนเฮงเจตัวจะใช้ผักปลอดสารพิษจากโครงการหลวงดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่เป็นส่วนประกอบหลักกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นผักในพื้นที่โดยจะต้องทำความสะอาดเป็นอย่างดีและปรุงสดใหม่ทุกวันซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีในการเก็บผักสดไว้ในห้องเย็นคอนเทนเนอร์ควบคุมอุณหภูมิเพื่อให้ผักมีความสดน่ารับประทานโดยในปีนี้ทั้งบ้วนเฮงเจตัวและเม่งหงีเจตัวได้เตรียมผักปลอดสารพิษจากโครงการหลวงไว้ทั้งสิ้นกว่า สิบห้า ตัน และจะทยอยขนส่งมายังจังหวัดจันทบุรีเพื่อให้ผักมีความสดสะอาดถูกหลักอนามัย
ผักเนี่ยเราเรียนตรงๆว่า เอ่อเราคงจะใช้ผักปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับเพราะบางส่วนเนี่ยเอ่อเราต้องใช้ผักจากพื้นที่นะครับแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราใช้ผักอินทรีย์นะครับ ปลอดสารพิษจากมูลนิธิโครงการหลวง ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่เชียงใหม่มาในใช้ในพิธีประกอบอาหารส่วนผักทุกชนิดที่เข้ามาในโรงเจของเราเนี่ยเราดูเราเน้นเรื่องความสะอาดและสุขลักษณะนะครับจะต้องมีการ ล้างทำความสะอาดทุกอย่างการเก็บรักษาหรือการปรุงอาหารเนี่ยนะครับเราต้องดูแลเรื่องความสะอาดเป็นสำคัญนะครับเราเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษคือตอนนี้เนี่ยผักนะครับของมูลที่โครงการหลวงทั้งหมดเนี่ยทั้งสองโรงเจนะครับทั้งโรงเจ บ้วนบ้วนเฮงเจตัวนะฮะแล้วก็เม่งหงีเจตัวเนี่ยนะครับได้ร่วมกันนะครับสั่งผักจากโครงการหลวงทั้งหมดเนี่ย สิบห้าตัน นะครับ แต่ทั้งหมดสิบห้าตันเนี่ยเราไม่ได้ส่งมาทีเดียวเราจะทยอยส่งเป็น สองถึงสาม ครั้งเพื่อเน้นถึงความสดนะเพราะเราถ้าสั่งมาทีเดียวเนี่ยผักจะเกิดความเสียหายไม่มีความสดพอผักส่งมาปั๊บเนี่ยนะครับโดยได้รับความร่วมมือจาก องค์การบริหารส่วนจังส่วนจังหวัดโดยท่านธนพลกิจการนะครับได้ท่านได้อำนวยความสะดวกเรื่อง ตู้เย็นห้องเย็นให้เรานะครับเพราะงั้นผักที่มาสต็อกของมามาส่งให้เราปุ๊บเนี่ยจะอยู่ที่ ห้องเย็นของ ที่อบจที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วทางเราก็จะทางพ่อครัวและผู้บริหารก็จะบริหารจัดการกันเองก็คือโอเควันแต่ละวันก็จะไปเอาผัก ครั้งหนึ่งเพื่อมาทำสดนะครับให้หมดภายในหนึ่งวัน นะครับจะไม่มีการตกค้างในในในโรงครัว
ก็เนื่องจากว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราได้มีนโยบายในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพราะฉะนั้นผักเนี่ยเป็นเพียงส่วนส่วนหนึ่งในในเรื่องของการที่จะทำกิจกรรมต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพพี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ในโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของผักและผลไม้ปลอดสารพิษเพราะว่าวันนี้ในขณะนี้เนี่ยนะครับต่างประเทศเนี่ยนะครับมีการรณรงค์นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตลาดเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของเกษตรอินทรีย์มากยิ่งขึ้นนะครับถามว่าถ้าวันนี้เนี่ยถ้าทางจังหวัดจันทบุรีซึ่งเราเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับประกอบกับมีการบริโภคผักปลอดสารพิษนะครับเริ่มมากขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่เริ่มจากวันนี้นะครับก็คิดว่าในเรื่องของการตลาดต่อไปในอนาคตเนี่ยเราอาจจะสู้เขาไม่ได้
เทศกาลถือศีลกินเจเมืองจันทบุรีถือเป็นความร่วมมือจากภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรีและเหล่าเจอิ้วได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วประเทศ โดยทั้งสองโรงเจในจังหวัดจันทบุรีได้แก่เม่งหงีเจตัวและบ้วนเฮงเจตัวถือเป็นสองโรงเจแรกในประเทศไทยที่มีการประกอบอาหารเจด้วยผักปลอดสารพิษ จึงเป็นการส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้แก่ผู้รับประทานและส่งเสริมประเพณีโบราณให้คงอยู่ต่อไป ภาวนนท์ผลอเนกถ่ายภาพทวีปิยะสุสานทีมข่าว CTV รายงาน